เอาให้แม่ชมยง น้องลงมาเดินได้ยินเสียงเพลงเชิญ และนาน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยให้รีบมาเด้
คณะกรรมการจากคณะ
อ เขาจับจองมาจนทั้งสองคนได้มาเจอขอให้น้องลงมาเดินได้ยินพี่เชิญให้มาดี เห็นไหมนอพ่อแม่มานั่งมองละมอกละมอนลงมาเล่นกันสะก่อนพองานข้าเวลามี ข้าเวลามีลาใสลาแมวเลวไม่เคยลาแมว
ขอความว่านะคะคณะอนุโมทนาบุญนะคะทุกท่านเลยค่ะ
ลาเมียว แม่น้องเรือน้ำลงที่มีฝูงโคโรมกำลังพี่น้องมารอชม
ไม่ว่าจะเป็นคณะศรัทธาอนุโมทนาจากทุกพื้นที่ ต้องกราบขออภัยนะคะในโอกาสนี้ถือว่าเป็น
ในการร้องรำเพลงโคราช
ความปลาบปลื้มปิติยินดีของคณะ วัฒนธรรมนะคะที่
เขาจะไม่เกลียด
เห็นบรรยากาศที่พี่น้องมากมายนะคะ
จะไม่ชัง ไม่ใช่
ศรัทธาที่อนุโมทนาเป็นมากมายนะคะ
จะฟัง กันไม่ชัด
เพื่อที่จะแสดงออกถึงความ
งานหลวงปู่โฉมนี่แม่พ่อมารอชม
เคารพนะคะ ใน ส่วนของบารมีท่านครูวิทยากรในจุดนี้นะคะ
อยู่มากมา ย
คุณโตโยต้าโอสถนะคะวันนี้จะมีพิธีด้วยความปลื้มปิตินะคะ
ที่
เหรียญหลวงปู่นะคะแปดรอบหกสิบเอ่อเก้าสิบหกปี เจ็ดสิบสี่พรรษา
เกียรติทำ